หนุ่มพนักงานร้านคาเฟ่ในเมืองพัทยาใจหายค่ะ จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างแค่ชั่วโมงกว่าๆถูกหัวขโมยมาฉกเอารถจักรยานยนต์ไป ทั้งๆที่กุญแจยังอยู่กับตัว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยยูเมะย่านพัทยากลาง และผู้เสียหายคือนายสุรพงษ์อายุ 28 ปี กลางวันแสกๆแท้ๆก่อเหตุชนิดโชว์กล้องวงจรปิดกันเลยทีเดียว ชายสวมเสื้อสีน้ำเงินนะคะ เปิดใบหน้าชัดเจน ขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็ใช้เท้าไถรถเชิดหนีชนิดตีเนียนเหมือนเป็นรถจักรยานยนต์ของตนเอง นายสุรพงษ์เจ้าของรถที่ถูกขโมยนะคะก็บอกว่าปกติจะจอดรถอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปทำงานบนตึก เมื่อวันนี้ช่วงราวบ่ายโมงกว่าๆจะลงมาออกไปซื้อของก็ไม่เจอรถ Honda Wave สีแดงดำแล้ว เดินหาอยู่นานก็ไม่เห็น เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด เห็นชัดว่าถูกหัวขโมยเชิดรถไปแล้ว อยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้ไวๆ เพราะกลัวว่ารถจะถูกนำไปชำแหละแยกชิ้นส่วนขาย ตอนนี้ลำบากมากเพราะต้องใช้รถขี่ไปทำงาน และรถคันนี้ก็ยังอยู่ระหว่างผ่อนชำระด้วย ฝากพลเมืองดีใครพบเห็นเบาะแสช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาด้วย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ